สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะเหล็กชุบทองแดงนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้น ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ ก็เป็นวัดที่งดงามนะครับ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นสีทองแดงนะครับ ถ้าแบบเก่านั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ แต่ในคลิปนี้เรามาพูดถึงแบบใหม่นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบผลิตน้อยในเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมากนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าล้านเหรียญนะครับ ถือว่าเยอะนะครับ สองร้อยสามสิบห้าล้านเหรียญเลยนะครับ จำนวนการผลิตนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่หน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือห้าสิบสตางค์นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ สะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานะครับ ถ้าหากว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ยังไม่มีนะครับ แล้วอยากจะหามาสะสมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ต่อไปอนาคตข้างหน้านั้นอาจจะหายากนะครับ มิฉะนั้นแล้ว ถ้าได้พบเจอนะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะครับ ก็ให้สังเกตที่ปีพศหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีราคานะครับ แต่ก็เป็นเหรียญที่เลิกผลิตแล้วนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีก็ให้รีบหามาเก็บสะสมไว้นะครับ อนาคตต่อไปข้างหน้านั้น หายากแน่นอนนะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ